สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอ้อมาประคองใจน้องคนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในสภาพมือใหม่หัดขับค่ะ เรียกว่าต้องการประสบการณ์ ต้องการชั่วโมงบินให้มากขึ้นนะคะ แล้วในขณะเดียวกันก็จะต้องได้ยินเสียงผู้คนมากมายค่ะ ในการที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ครูอ้อให้เคล็ดลับอย่างนี้ค่ะว่าให้น้องมองไปที่เป้าหมายค่ะ ไอเสียงนกเสียงกาก็อย่าอย่าไปฟังนะคะ มองไปที่เป้าหมาย แล้วก็ตรวจเป้าหมายของเราเป็นประจำค่ะ ว่าตอนนี้เราเข้าใกล้เป้าหมายเราแค่ไหนแล้วนะคะ หรือโอ้แล้วมันยังไม่ถึงไหนเลย ทำไมเราถึงยังไม่ถึงไหน เราเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ ใช้เวลาเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ในการเรียนรู้ในการที่จะพัฒนาในการที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายค่ะ เสียงนกเสียงกาอย่าไปฟังนะคะ ขอบคุณที่เขียนมาให้ครูอ้อประคองใจค่ะ สวัสดีค่ะ